สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับบ่าวบ้านแฟมิลี่นะครับผม ก็วันนี้ที่เชียงรายนะครับผม มีฝนตกนะฮะ แล้วก็แมลงเบ้านะฮะ ออกมาโบยบินนะครับผม แน่นอนครับ เป็นอาหารของกบเขียดแล้วก็อึ่งอ่างครับผม วันนี้นะฮะ เราจะเน้นอึ่งแล้วก็เขียดนะฮะ ช่วงนี้อึ่งราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับผม วันนี้ก็ไปกับก๊อบแก๊บนะฮะ ก็ได้พอๆ กันนะครับผม อันนี้ก็เป็นผลงานของผมนะฮะ สำหรับคืนนี้ไปทีหลังเขาก็จะได้ประมาณนี้ครับผม นี่ฮะ ก็ได้พอกินอยู่นะฮะ ส่วนเราจะไปทำเมนูอะไรนั้นนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม เสียดายนะครับที่ไม่ได้ไปถ่ายตอนจับอึ่งนะฮะ เพราะว่าฝนตกนะฮะ เราไม่มีอุปกรณ์ที่จะกันน้ำได้นะครับผม ไว้มีเวลาเดี๋ยวจะไปถ่ายตอนจับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม นี่ฮะ ผลงานนะฮะ โอ้ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะฮะ ครับผม หากินแบบบ้านๆ นะฮะ ครับผม สำหรับวันนี้ก็บายบายครับ